บ่ได้ง่ายไปกี่ก็สิเดินเข้าป่ามันคือยากแม่มันสิเข้าป่าก็น้อยบาง เคยเข้าป่าหั่น ขึ้นไปว่าได้บืนขึ้นก็บ่ได้ตกใจว่าย้านเจ้าของตกภูนั้นก็สูง บ่ได้มันนิพพานอยู่หั่น เพิ่งพูด ถึงบ่ได้บาด มาอยู่นี่ไว้ บ่ได้ก็บืนตายแล้ว จับหินขึ้นไปวันไหนพอจับได้ บืนขึ้นบืนขึ้นก็ ขึ้นไปทั้งบนมันจับก็เมียดเลยว่าจักเสียเขาเลยบืนขึ้นเลย บืนขึ้นเลยก็แจ้งว่ามันสำบายตัว มันมีนี่แหละมันมีประวัติเพิ่นบอกให้ฟัง ผู้เพิ่นมีอานิสงส์หลายๆบุญหลายๆเพิ่นบอกให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง มันก็ยากแต่ระยะเขาไปว่าตลอดเขาไปรอดแล้วมันมีแนวขวางเลยไปไสก็ได้ นั่นเพิ่นว่าคนมันคนขยัน คันผู้ใดมันผู้ใดขยันมันไปได้ คันที่ขี้คร้านมันไปว่าได้ไปยากยากก็ขึ้น ก็เลยมาตกของเก่าน่ะ มดแดง เดี๋ยวเพิ่นว่ามดแดงใต้ขอบลงโง่คุ้มเข้าใจของเก่าหลังของของ มองหูจักมันออก มันสติเฮาบ่มี คันเฮามีสติทำเพิ่นบอกมันก็ฮู้จักมันไปว่า อันนั้นทำมาแล้วเพิ่นก็บอกไปจังซั่นจังซี่เพิ่นบอกทางเฮา นิ้วด่างเฮาขึ้นไวๆน่ะสำบาย คนบ่มีบารมีมากอีหลีโอ้ยมันยืนยากอีสมพ่อมันตกหลายเนี่ย ปานนั้นก็เข้าสอบขึ้นขั้นนั้นขั้นนี้ บ่มีผู้ดึง นี่เฮาบุญเฮาหลายบารมีเฮาสร้างไว้แต่เก่าหลาย ไปไสก็มีแต่พระธรรมดึงเฮาขึ้นดึงเฮาขึ้นดึงไปได้ดึงไปได้ ไปบ่ได้ย้านจังซี่ก็บ่ให้ย้าน ออกก่อนเบิกทางโลด นะ เขาสิมาขายหลายจังซี่ก็ เพิ่นดาบประคันไฟเอามาให้ แจงไปเลยแล้วขาดเวลาแล้วมันอยู่บ่ได้กิเลส ถ้าพ่อเพิ่นว่าขาดกิเลสมันบ่บาป ขาตายเท่าไรแหงถึงนิพพานง่ายขาตายเมื่อต้องฮอดมับเพิ่นยังบอก มันมี พระธรรมนำรักษาเฮาไว้ไสคือกันนั่งไสนอนไสคือเก่า คันเรามีความผิดเฮารักษาไว้ดีๆ ศีลของเฮา รักษาศีลได้ไปไสก็ได้ มีแต่แนวย้านเฮาล่ะ เปรตยักษ์เป้าพรหมผีเดี๋ยวเห็นเฮาลงจากแรงลงขีดหนีเลย นายกับผู้นั้นไปตกหันไปตกนี่เข้าไปก็มาฟ้อง หลวงปู่ไปเบิ่งนะ ลูกคนน้อย จักไปใส่ลูกคนน้อยเสีย ยางไปหากับไปหาตาโยมพี่บาง ผู้ไป เธออันสนังเจ ถามชื่ออื่นชื่อเราไปใส่เราเอาไปใส่ มันเอาไปเสี่ยงไว้ในถ้ำน้ำก็มี บอกขานแปลว่าขาหมุนขึ้นมาทำน้ำ ป้าโทษมึงเห็นตะเกียบมึงจักหลานกูเลยกู น้ำยองมึงไปใส่ก็บ่ได้ย่านนี่ เอาเรียกกันน้ำบ่ได้ คันบ่มีทำแก่กา บารมีบ่เกิดให้ไปใช้บ่ได้เจ้าของตัวเจ้าของบ่รอด จังว่า เอาเจ้าของก็บ่รอดไปน้อยก็ค้อนม้วนหัวใหญ่ตายเยอะ คันมีทำน้ำรักษามีผู้มาฆ่าเขาได้ ไปใส่มีแต่คนยาน คือไปนำครูบาอาจารย์น่ะ การเราไปง่ายที่มีแต่คนนบคนไหว ผู้เป็นคนมีหลาย หลวงปู่มหาบัวแต่เกียรติศาสตร์ตะวันน่ะเพิ่นเป็นพญาเวศ พระเวสสุวรรณเพิ่นได้ท่านบ่เห็นบ่ท่านสร้างท่านมา ท่านจนเหมือดทุกแนวจนว่า เศร้าเมี่ยงไรเพิ่นออกหนีบอกพอไรออกหนีเพิ่นจังได้เข้าป่า กับนางมาที่นะ ก็เพิ่นหาสลีน้อย เข้าป่าบาดนี้พระเวสเพิ่นท่องได้แล้วเพิ่นก็เลย เบียดกรรมของเพิ่นเหมือดลูกก็เบียดเหมือดกันหาสลีก็เป็นพ่อค้า พระมานาเป็นงัวตัง บาดนี้ก็เป็นงัวตังไปหาค้า เอาตังใส่หลังงัวไปไล่ไปไปพ่อห่วยเหี่ยวสั้นน้ำคุ้นๆงัวอยากกินน้ำที่ก้มกินก็ก้มกินไม่ได้ กันหาคู่ได้น้ำไผ่สังสาสลีคู่ได้น้ำกุท่ามาฟาดเดียดาบย้อยแดงกินทั้งฝางนั่นแหละบนกันหาบนพามไปตีเออตีงัวตัวนั่นแหละ บานนี้งัวตายไปแล้วก็เป็นพามก็มันก็น้ำจังใส่เรากรรมของเขา เป็นพามแล้วมันก็หวนเดินดงเดินป่ามาหาลูกน้องหาลูกไปเบิ่งเมียเจ้าของไป ช่วยให้เมียเจ้าของมาหามาก็เห็นกันหาสาลีก็พอดีกับพระเวสสันดร ท่านอยู่น่ะมีหยังเพิ่นก็ท่านให้หมดน่ะ ไปอยู่ป่าไปขอเอาก็ให้หมดให้หอดเมีย ผู้หาเลี้ยงเจ้าของก็บ่ได้ว่า ท่านลูกหมดแล้วท่านใดหมดแล้วก็ ยังแต่เมียผู้เดียว ยังเมียผู้เดียวพญาหญิงก็มัน แจ้งปานนั้นดีบ่ ลูกพญาเวสมันเก่งดีปานไปขอเมียมันก็น่ะมันสิให้บ่ ไปขอเมียก็ให้รู้แล้ว ให้ก็จูงไปบ่ทันไกลซ้ำ กับเพศเป็นอัน ตาบะขาวดาวบุตรโอ้ย ลูกเอ้ยว่าเอาดอกขึ้นไปหาเขาซ่า ล่องนั่นคือนี่แหละตอนพญาเวสถึงนิพพาน ถึงนิพพานแจ้งยังฟังแล้วก็รู้จักว่าลูกเขาจะเอาไปมีกำหนด มีเท่านั้นมือเท่านี้มือลูกจึงโง่เขาเมี่ยงก็มาโว้ให้เมี่ยงฟัง ลูกเหมือนกำเหมือนเวียนแล้วก็โง่เขาเมี่ยงผ้ามโนกับผ้าเขาเมี่ยงก็ เขาเมี่ยงแล้วก็ จังว่าเขาแห่เห็นท่านรามเอาสร้างเอาหยังมาแห่เอาเขาเมียสร้างเมี่ยงนี่ล่ะ พญาเวสกล่าว บาดก้านนี้เพิ่นจังไหนบาดเพิ่นได้เอาหอดโลกเอาคู่แผ่นดินขึ้นเหมือนว่า คนไทยเฮาสู่คนนั่นตัว เพิ่นพูด ในโลกในนี้ประเทศใดก็เพิ่นนั่นตัวหาพูด ความท่านของเพิ่นซ้ำนั่นล่ะเพิ่นเบิ่ง ท่านมาท่านสร้างท่านเงินท่านคำกองนี่เลยไปเจ้าของเอาให้บ่ไหวให้คนมาให้ซอย คนเป็นผู้คนมาจับยืนจับแย่ให้ เมื่อก็บ่เป็น บาดทีนี้ก็ ท่านสร้างบักดื้อบักดื้อตัวนี้ให้พามนี่แล้ว เขาก็มาฟังโอ้ยสร้างมีเมี่ยงมาสร้างให้ท่านแท้ลงพอพญาท่านทั้งสั้นเป็นคนกะลีบ้านกะลีเมี่ยงคนบ่ดีก็ไล่หนีถ้าเป็นอย่างก็วางสิ ก็เลย หูจักอยู่พญาบุรมก็ได้หูจักว่าลูกเป็นกรรมอยู่ เป็นกรรมเก่า ก็เลยบอกหนีบอกหนีจะ นั่งมาที่ ก็ให้ไปนำ ลูกกันหาสลีก็ไปนำผู้พ่อผู้ว่าให้ไป ผู้พ่อก็คือหนุนกรรมของลูก กรรมของหลาน มันจะไปท่านเหมือนคือเก่านี่ไปมันก็ท่านเหมือนที่ดีนี่ ท่านเหมือนแล้วเพิ่นก็หึงนิพพานตัวว่าเพิ่นสบายตัว มือที่ซ้ำมามือพญาเวศแจ้งออกมาแล้วมันกับเพิ่นก็เลยเห็น ให้พามนี่ เอากันหาสลีผ้าเมียบ้านผู้เขาไปบ้านผู้มันนอนมันปิ้นหัวไปสร้างเมี่ยงกะลิงกะลาเขาก็เทวดาก็ไปไว้หัวอู้เขาเมี่ยงพญาบรมตัว หมู่เจ้าเต้นกันมากหัวอู้ไปสร้างนี่ก็ไปสร้างเขาในเมี่ยงมาไปเห็นคนกระแลนบึ้งบึ้งเนาะโอ้ย หลวงพ่อพญา คือกันหาสลีแท้ พามจุงมานี่ <laughs> บ้านนี้ห้องให้ประชาชนทั้งหลายทั้งปวงให้มาหับเอาตัวว่า เอากันหาสลี หับเขาไปอยากได้ยังให้หมดว่าแต่มันอยากได้ มาทำ <laughs> อยากได้สร้างได้มาได้ ลูกได้หลานไป เป็นหมู่เป็นพวกไขมันหมดมันสิเอาหลายไหน อยากได้เล็กน้อยเป็นร้อยเป็นพันอยู่ ผู้เฒ่าก็จะเอาไปนำ เป็นหมู่มันในเมี่ยงกะลิงกะลัด เอาไปนำมันอยากหยัง มันโดนปีโดนเดียนมันเที่ยวดงเที่ยวป่าไว้กินข้าวเยอะแยะมันก็ อยากแกง เที่ยวหลายไหนแกงแกงร้อยหม้อนี่แล้ว มันที่กาเหมือนแกงร้อยหม้อ แกงงัวแกงกล้วยแกงจูแนวแกงไก่แกงกา ตั้งสลายมีแต่หม้อไว้ไงหามมาหุ่น ภาพมันมันตะกี้มันเป็นยังไงวะ จะเป็นห้องละแต่ว่าเพิ่นเว้าซื่อหรอก บ้านนี้ก็ ให้มันไปนั่งคดมาดเขาก็ผู้นั้นก็เอาอันนี้มายู่เขามาเอาหมอนี่นั่นนี่ยู่เขามาเอาเขามาเขาว่ากินมัน มันกล้าข้อ เอาไปมาไก่สียิ้มมาเลยเอื้อก็เลยก็เห็นขาหมูขาไก่สาลาก็คืดใหญ่ก็จับแย่เขาจับขาหมูยัดใส่ลีไหลลีไหลจับขาไก่ยัดใส่ลีล้านลีล้าน ตาเดียกตาล้านน้อยท้องฟ้ามก็แตกตุ่ม คนก็ตายเบิด ผู้ที่ไปน้ำตายเบิดเรียบร้อย ได้ว่าให้จะคนมาเจ้าของก็ตายซ้ำนั่นกำมันตีกันหาตะลี่เนี่ย มันขาดปัญหาตะลี่